เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับวันพันแมนเดอะซองเกนนะ และวันนี้เนี่ยเราก็จะไปดูทางด้านของ ศึกดวลไร้สิ้นสุดกันบ้างนะฮะ ก็เข้าไปที่ศึกชิงชัยศึกไร้สิ้นสุดนะ ก็แชมป์เนี่ยก็จะเป็นของคนนี้นะ เดเลียเวก้านะฮะ ทีมเขาเนี่ยจะได้แชมป์นะ ก็ไปดูกันที่คู่แรกกันเลยนะ ก็จะเป็นทางด้านของ คนที่ชื่อว่าเดทนะ ก็ตัวละครก็จะมีทางด้านของซอมบี้แมนนะ ทัสึมากิปู่บอมายุง แล้วก็ทางด้านของโกแคสึแล้วก็ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะ แล้วก็ไปดูทางด้านของคุณเดเลียเวก้ากันนะ ก็ตัวละครของเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของ หมาเฝ้าบ้านนะ ปู่บอมนะซอมบี้แมน แล้วก็ มีทางด้านของยุงโกเคสึแล้วก็ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะ ก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับคู่แรกนะ เอาละครับผมก็ไปดูกันที่คู่แรกกันเลยนะ ก็เป็นทางด้านของหมาเฝ้าบ้านนะ ได้เปิดก่อนด้วย ulti นะ ระเบิดหมาเฝ้าบ้านไปฮะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปนะ แล้วก็ซอมบี้แมนโล่แตกไปแล้วครับ ก็ตามต่อมาด้วยทางด้านของทัตสึมากิฮะ ulti ไปอย่างวันนี้เลื่อนหินละลายฟ้านะ แล้วก็ไล่โจมตีมายังไม่ตายนะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ยุงฝั่งนี้ได้ ulti ขึ้นไปบ้างนะ ยุง ulti ไปครับ แล้วก็ทางด้านของโกเคสึอีกฝั่งหรือไม่ใช่นะ โกเคสึตามมาเลยนะ หมัดโกเคสึฮะอยู่ที่ 2,500,000 damage แล้วก็ไล่โจมตีไปที่ 2 ล้านแล้วก็เรียบร้อยแล้วสำหรับทางด้านของ ซอมบี้แมนนะ แล้วก็ปู่บอม ulti ไปครับ แล้วก็ไล่โจมตีไปอีกครั้งนะ อยู่ที่ 2 ล้าน damage เลย แล้วก็โกเคสึตีธรรมดาฮะยุงไล่โจมตีมานะ แล้วก็ตามมาอีกด้วยทางด้านของซอมบี้แมนยิงไปฮะ แล้วก็ ulti ไปไม่ใช่นะ ไล่โจมตีที่2 ล้าน 8นะ แล้วก็ยิงแล้วก็ไล่โจมตีไปที่1 ล้าน 1 ล้าน 2เลยนะ แล้วก็ปู่บอมตีธรรมดาฮะ แล้วก็ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะ ulti มาก่อนนะ ที่800,000 damage นะน้อยมาก แล้วก็ไล่โจมตีที่300,000นะ อัศวินขับเคลื่อนอีกฝั่งเอาคืนบ้างนะ ก็ turn แรกก็จบไปฮะ turn ที่2หมาเฝ้าบ้านนะ ได้ ulti ไปบ้างนะ หมาเฝ้าบ้าน ulti ไปครับ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปที่3 ล้านนะ ก็ปู่บอมก็ตายไปแล้วนะ ulti ไปอีกครั้งครับ ก็ไล่โจมตีนะ แล้วก็ตามมาด้วยยุง ulti ไปเลยนะ ใส่โกเคสึแต่ไม่ตายนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนะ ulti ใส่โกเคสึบ้างนะ แต่ไม่เป็นไรนะ แล้วก็หมัด โกเกสึฮะ ulti มาอยู่ที่ 400,000 นะ โยุงไล่โจมตีที่ 500,000 damage นะ แล้วก็ปู่บอมฮะ ulti ไปบ้าง อาวุธ3ดาวด้วยนะ แล้วก็ไล่โจมตีไปครับ แล้วก็โกเกสึตีธรรมดานะยุงไล่โจมตีไปครับ แล้วก็ซอมบี้แมนนะอีกฝั่งตายไปนะ แล้วก็ตายไปทั้งสองเลยฮะ แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนนะ ulti มาบ้างนะ ulti ที่ 700,000 damage นะ ยุงไล่โจมตีไปครับ แล้วก็อีกฝั่งนะ ulti มาบ้างครับ ที่3 ล้าน damage นะ เพราะว่าฝั่งทางขวาเนี่ยไม่มีทางด้านของทัตสึมากินะ ก็เลยทำให้ อัศวินขับเคลื่อนเนี่ย damage เบามากนะ หมาเฝ้าบ้านนะ ulti ไปบ้างนะ ยุงไล่โจมตีอีกครั้ง turn ที่3แล้วนะ แล้วก็ทางด้านของทัตสึมากิฮะ ulti เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ แล้วก็ยุงไล่โจมตีนะ ปู่บอมเนี่ยก็ใกล้จะตายแล้วนะ ulti ไปครับ โล่ของโกเคสึยังไม่แตกนะ แล้วก็ยุง ulti ไปคืนบ้างนะ แล้วก็หมัดโกเคสึฮะ ulti ไป แล้วยุงไล่โจมตีไปที่ยุงนะ แล้วก็ปู่บอมมาอีกครั้งนะ ปู่บอม ulti ไปครับ ยุงไล่โจมตีนะ รอบนี้เข้าแล้วนะ รอบที่3โอ้โหถือว่าโล่เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือข้อเสียของทัศนะครับ โอ้โหซอมบี้แมนตายไปอีกครั้งนะ ก็ยุงไล่ไปฮะ แล้วก็สวินขับเคลื่อนนะ ulti มาบ้างนะจังหวะนี้2 ล้าน damage ยังไม่ตายนะ แล้วก็จะโดนไล่โจมตีติดไม่ย่อท้อฮะ แล้วก็อีกฝั่ง ulti มาบ้างนะ damage ที่ 600,000 หรือ6 ล้านนะ 600,000 เลยฮะ แล้วก็หมาก็โล่แตกเหมือนกันนะ แล้วก็หมา ulti บ้างฮะจังหวะนี้ทัดน่าจะตายนะ2 ล้าน damage นะ แล้วก็ยุง ulti ฮะ ตามเรื่องร่างของยุงอีกฝั่ง ulti ไปบ้างเรียบร้อยฮะโล่โกเคสึแตกแล้วนะ หมัดโกเคสึต่อเลยฮะ1,400,000 damage นะแล้วก็ไล่โจมตีที่โกเคสึเรียบร้อยนะ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาสะบั้นแค้นนะจังหวะนี้ ulti ไปฮะโล่ยังไม่แตกนะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปครับ ซอมบี้แมนอีกฝั่งตายไปแล้วนะเพราะว่ายังไม่ขึ้น5ดาวนะ ulti ไปที่10อยู่ที่1.5 ล้านนะ แล้วก็อีกฝั่งเอาคืนบ้างฮะ อยู่ที่5.8 ล้านเลยนะ อยู่แล้วก็ยุงไล่โจมตีฮะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านนะ ulti คืนไปบ้างโล่แตกหรือเปล่าฮะยังไม่แตกนะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปฮะ แล้วก็ยุงอีกฝั่ง ulti มานะ ยังไม่แตกนะสำหรับโล่ของโกเคสึนะ แล้วก็อีกฝั่งเอาไปคืนบ้างฮะอยู่ที่4.5 ล้านนะ แล้วตามมาด้วยหมัดโกเคสึฮะ หมัดโกเคสึมาเรียบร้อยนะแล้วก็ยุงไล่โจมตีไป แล้วก็เรียบร้อยฮะเป็นทางด้านของเดเลียเวก้าชนะไปได้นะ ก็ไปดูกันที่คู่ที่2กันต่อเลยนะก็จะเป็นคู่ชิงนะ ก็จะเป็นคนที่มีชื่อว่าอุบะอุบะบะนะ ก็ตัวละครเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของ ซอมบี้แมนหมาเฝ้าบ้านนะปู่บอมแล้วก็ มียุงนะโกเคสึแล้วก็ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะสำหรับทีมของเขานะ ก็สำหรับทีมของแชมป์อย่างเดเลียเวก้าเนี่ย ทีมของเขาเนี่ยก็จะมีตัวละครทางด้านของซอมบี้แมนนะ ปู่บอมฮะหมาเฝ้าบ้านยุงร่าง2นะโกเคสึแล้วก็ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะ ก็ไปดูกันนะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันนะ แล้วครับผมก็เข้ามากันแล้วนะ ก็เป็นทางด้านของ หมาเฝ้าบ้านของเดเลียเวก้านะได้เปิดก่อนนะ ไม่ใช่นะโอ้โหเป็นอุบาอุบาวานะได้เปิดก่อนนะ แล้วก็ไล่โจมตีมาฮะยังไม่เข้านะ แล้วก็ปู่บอกไม่ใช่นะหมาเฝ้าบ้านอันติไปครับ แล้วก็ตามด้วยยุงร่าง2นะอันติไปครับ แล้วก็ทางด้านของยุงอันติไปฮะ แล้วก็โกเคสือตีธรรมดานะโดนบล็อกลูกไฟไปครับ ก็ยุงฮะอันติไปเหมือนกันนะ แล้วทางด้านของปู่บอมตีธรรมดาแล้วก็ยุงไล่โจมตีมาที่หมาเฝ้าบ้านนะ ก็อัน โอเคเสือตีธรรมดามานะ แล้วก็ปู่บอมตีไปบ้างนะแล้วก็เอาคืนนะ แล้วก็ยิงมาแล้วก็โดนไล่โจมตีไปนะแตกไปแล้วฮะ แล้วก็ยิงไปฮะ ไล่โจมตีมาจังหวะนี้โอ้โหโล่แข็งเหมือนกันนะคนนี้ แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนไปฮะ800,000 damage นะ ก็ทางด้านของอัศวินอีกฝั่งเอาคืนบ้างนะ อัศวินขับเคลื่อนอีกฝั่งเอาคืนนะ ก็โจมตีไปที่3 ล้านนะ หมาเฝ้าบ้านแมนนะ อันติไปบ้าง แล้วก็ทางด้านของยุงนะไล่โจมตีไปครับ แล้วก็ยุงแล้วไม่ใช่นะแล้วก็หมาเฝ้าบ้านอีกฝั่งอันติคืนนะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีครับ แล้วก็ตามมาด้วยยุงนะ อันติไปบ้างนะอยู่ที่เท่าไหร่ยังไม่เข้านะ แล้วก็โกเคสึอันติไปฮะ อยู่ที่1,800,000 damage ก็ยุงไล่โจมตีไปฮะซอมบี้แมนน่าจะตายนะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไออันติไปนะใส่ทางด้านของอัศวินยังไม่ตายฮะ แล้วก็ปู่บอมอันตินะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปครับ แล้วก็หมัดโกเคสึนะ โกเคสึอันติไปฮะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปที่หมาอีกแล้วนะหมาโล่แตกฮะสำหรับ turn ที่2แล้วก็อันติไปฮะสำหรับปู่บอม ก็ไล่โจมตีไปที่หมาเฝ้าบ้านเหมือนกันนะ แล้วก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ตายนะ ซอมบี้แมนอีกฝั่งลุกขึ้นมายิงฮะ แล้วก็ ulti ไปครับ แล้วก็อัศวินขับเคลื่อน ulti มาบ้างนะ แล้วก็ไล่โจมตีไปที่ ซอมบี้แมนนะ แล้วก็ทางด้านของอัศวินอีกฝั่งนะ ulti ขึ้นบ้างนะ ไล่โจมตีไปที่หมาเฝ้าบ้านนะ แล้วก็ turn ที่3อะ turn สุดท้ายที่จะสร้างโล่แล้วนะ เป็นหมาเฝ้าบ้าน ulti มานะ แล้วก็ตามมาด้วยยุงไล่โจมตีนะ แล้วก็หมาอีกฝั่งเอาคืนบ้างนะ ulti ไปครับ ulti จังหวะนี้แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของยุงไล่โจมตีไปที่ปู่บอมนะ ยุง ulti อะจังหวะนี้ยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็หมัดโกแค่เสือ หมัดโกแค่เสืออยู่ที่ 300,000 damage นะ ก็ยุงไล่โจมตีไปครับ แล้วก็ยุงอีกฝั่ง ulti มาบ้างนะ ยังไม่เข้าฮะ แล้วก็ปู่บอมนะ ulti คืนไปอีกครั้งนะ ปู่บอมไม่ใช่อาวุธ3ดาวนะสำหรับคนนี้นะ แล้วก็ทางด้านของหมัดโกแค่เสือฮะ ulti ไป แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปครับ โล่แตกอีกแล้วนะ แล้วก็ปู่บอม ulti ไปครับ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปนะ แล้วก็ตามมาด้วยซอมบี้แมนนะ ulti ไม่ใช่นะยิงธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของซอมบี้แมนอีกฝั่งอันได้ยิงธรรมดาไปนะ แล้วก็น่าจะล้มฮะแต่ไม่ล้มนะ โอ้โหถึกเกินนะ นิดเดียวก็จะล้มแล้วนะ ก็ยุงไล่โจมตีที่ปูบอมนะ แล้วอีกฝั่งก็ล้มได้จนได้นะ แล้วก็ ulti 3 ล้าน damage นะ ก็โจมตีไปที่ปู่บอมยังไม่เข้านะฮะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านอีกฝั่งใส่มาแล้วนะ หมาคนนี้น่าจะแรงพอตัวนะ แล้วก็ไล่โจมตีไปนะ ติดไม่ย่อท้อนะ แล้วก็หมาอีกคนนี้ ulti ขึ้นไปบ้างนะ damage ก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยุงไล่ไปแล้ว โอ้โห เข้าไปที่2.7 ล้านนะ ยุง ulti ไปฮะจังหวะนี้ แล้วก็ตามมาด้วยหมัดโกเคสือนะ หมัดโกเคสือจังหวะนี้ 1,900,000 damage นะ ไล่โจมตีไปติดไม่ย่อท้อครับ แล้วก็ทางด้านของยุง ulti ไปบ้างนะ แล้วก็ทางด้านของปู่บอมอะตามมาเลยนะ แล้วก็ตามด้วยยุงไล่โจมตีนะ แล้วก็เรียบร้อยครับ หมาเฝ้าบ้านตายไปแล้วนะ เหลือปู่บอมยืนข้างหน้าคนเดียวนะ แล้วก็ปู่บอมอะ ulti คืนไปบ้างนะ แล้วก็อัน ปู่บอมอีกฝั่งตายไปแล้วนะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ตายฮะ แล้วก็ทางด้านของซอมบี้แมนยิงธรรมดานะ ติดทางด้านของโกเคสือด้วยนะ น่าจะมาจากชุดเลสนะ แล้วก็ไล่โจมตีไปฮะ ปู่บอมยังไม่ตายนะ ซอมบี้แมนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ulti ไปที่ 3 ล้าน damage ยุง โอ้โห หมาคนนี้ถึกมากนะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของหมาเฝ้าบ้านอีกครั้งนะ ulti จากหมาเฝ้าบ้านแมนนะ โล่แตกแล้วนะ แล้วก็ติดไม่ย่อท้อฮะ แล้วก็เป็นยุงอีกฝั่ง ulti มาบ้างนะ ยุง ulti ไปฮะ ยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะสำหรับโล่คนนี้ก็แข็งเหมือนกันนะ นี่ฮะ 700,000 damage นะ แล้วก็ไล่โจมตีไปฮะ โอ้โห โล่แตกแล้วนะ ก็ ulti ไปฮะ โล่ของอัศวินก็ยังไม่แตกนะ โอ้โห โล่ถือว่าแข็งมากนะคนนี้ 1,400,000 damage นะ ยุงไล่โจมตีไปเรียบร้อยเลยนะ ลุกขึ้นมาสะบั้นแค้นนะสำหรับทางด้านของซอมบี้แมนนะ ก็ไล่โจมตีไปฮะ โล่ยังไม่แตกเหมือนเดิมนะ ส่วนซอมบี้แมนอีกฝั่งก็ตีธรรมดาฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของอัศวินขับเคลื่อน ulti ไปครับ อยู่ที่3 ล้าน damage แล้วก็ไล่โจมตีไปอีกครั้งนะ ลงไปนอนอีกครั้งครับ อัศวินขับเคลื่อน ulti ไปฮะ4 ล้าน damage หรือเปล่านะ แรงมากฮะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านอีกฝั่งได้ ulti คืนบ้างนะ หมาเฝ้าบ้านแมน ulti มาฮะ ulti จังหวะนี้ยังไม่เข้านะ โล่ของตัวหลังเนี่ยยังไม่แตกมากนักนะ เพราะว่าไม่ได้โดน damage นะ แล้วก็ ulti ไปครับ โกเคสึเนี่ยก็ถือว่าถึกมากนะ ก็ ulti ของโกเคสึฮะ มันก็ไล่โจมตีไปฮะ ยังไม่ตายนะ ไล่โจมยุงตีมาฮะ5 ล้าน damage ยังไม่แตกนะ ก็ตีธรรมดาไปฮะ แล้วก็ยุง ulti ยุงไล่โจมตีมานะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ตายอีกครั้งฮะ แล้วก็ ulti มา2 ล้าน 6นะ แล้วก็ไล่โจมตีไปเรียบร้อยฮะ ดูเหมือนว่าทางเดเลียเวก้าเนี่ยก็จะใกล้ตายเหมือนกว่านะ ต้องไปดูกันว่าชนะได้ไงนะ แล้วก็ทางด้านของยุง ulti ไปฮะ ulti จังหวะนี้4 ล้าน damage นะ แล้วก็โกเคสึ ulti คืนไปบ้างฮะ แล้วก็ไล่โจมตีไปที่อัศวินขับเคลื่อนนะ ยังไม่แตกฮะ ยุงไล่โจมตีไปที่โกเคสึฮะ โอ้โห โกเคสึคนนี้ถึกมากนะ ก็โจมตีมาแล้วก็ยังไม่ตายเหมือนเดิมนะ แล้วก็ทางด้านของซอมบี้แมนสับบั้นแคนนะจังหวะนี้ หิวเลือดขึ้นมานะ นิดเดียวฮะ แล้วก็ยุง ulti โอ้หมาถึกมากฮะ แล้วก็ ulti ไปครับจังหวะนี้ โอ้โห ซอมบี้แมนอีกฝั่งตายไปแล้วนะ แล้วก็เป็นทางด้านของหมาเฝ้าบ้าน ulti มาบ้างนะ ulti ของหมาเฝ้าบ้านมาเนี่ยก็ยังไม่แตกนะสำหรับโล่ของปู่บอมของสองตัวนี้นะ ulti ไปจังหวะนี้น่าจะโอ้โหยังไม่ตายอีกนะโอ้โหถือว่าถึกมากฮะ แล้วก็ ulti ไปที่1.7 ล้านนะ ก็ยังไม่ตายเหมือนเดิมนะ แต่เป็นหมาเฝ้าบ้านนะที่ตายไปแล้วนะ แล้วก็ ulti ไปนะจังหวะนี้ ปู่บอมตีธรรมดาเอ้ยไม่ใช่นะเป็นทางด้านของโกเคสึตีธรรมดา แล้วก็ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อน ulti มานะ2 ล้าน damage นะ ยังไม่แตกฮะ แล้วก็ทางด้านของ ยุง ulti คืนบ้างนะได้เรียบร้อยแล้วช็อตนี้ 4 ล้าน damage นะ แล้วก็โกเคสึ ulti ไปบ้างนะ นี่แล้วก็ไล่โจมตีที่ยุงฮะยุงยังไม่แตกนะ ก็ ulti มาโอ้โหโล่ของโกเคสึฝั่งนี้แตกแล้วนะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีมา อยู่ที่5 ล้านนะ แล้วก็ไล่โจมตีไปเกือบตายนะ ก็ดู turn สุดท้ายนะ ulti ไปฮะจังหวะนี้ แล้วก็โกเกสึตามมาฮะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปนะโล่ไม่แตกนะ แล้วก็ ulti ไปฮะโกเกสึตายนะ แล้วก็หมัดโกเกสึฮะจังหวะนี้ แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปนะ แล้วก็จบไปฮะ ก็เป็นคนนี้ชนะเพราะว่า แต้มเขาน้อยกว่านะ ก็เลยสามารถชนะอุบะอุบะได้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืม ดูให้ผมทุกคลิปด้วยนะ ก็ทุกคลิปเนี่ยก็ทำด้วยความตั้งใจนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้อง สวัสดีครับ